สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ราศีธนูธาตุไฟค่ะ มาตามหากันค่ะ มาเรียนรู้กับอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ และอนาคตกาลถัดไปค่ะ แล้วเราก็จะไปต่อกันที่ครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนะคะ ขอบคุณท่านสมาชิกกัลยาณมิตรมากมายที่ยังติดตามอาจารย์ยุ้ยอยู่นะคะ เป็นกำลังใจกันเสมอค่ะ อดีตชาติของเพื่อนๆชาวราศีธนูธาตุไฟค่ะ เจ็ดเหรียญ สองเหรียญ ห้าถ้วย ราชินีถือเหรียญ หกเหรียญ The Death แปด ดาบ ชาวธนูธาตุไฟผู้ขยันขันแข็งในการพยายามนะ ความพยายามนำไปสู่ความสำเร็จ ความพยายามนั้นก็คือการหาการเงินรายได้ ขยันหาเงินค่ะ การขยันหาเงินนั้น ขยันแล้วก็หมุนนะ ฝืดเคืองบ้างนะ อ่า ก็ติดขัดบ้าง จะไปหยิบยืมเงินใครก็ยืมยากนะ ก็หาเองอะ ความขยันในการทำงานนำไปสู่ความสำเร็จ มีการเงินหมุนเข้าเวียนออกตลอดเวลา ก็ไปพบรักกับอดีตรักที่ฝังใจ อดีตรักที่ฝังใจนั้นก็คือการเงินรายได้นั่นแหละที่มันไม่ผ่านจะลุยติดขัด ไปหาการเงินหารายได้ อดีตก็จบสิ้นไป มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป มันเป็นความไม่ไม่แน่นอนของชีวิตอยู่แล้ว ไม่มีอะไรที่แน่นอน ผ่านวันเวลาผ่านการได้เรียนรู้จากตนเองก็มีความมั่นคงของชีวิตเป็นเศรษฐี การเงินได้มาจากความขยันขันแข็ง มีการเก็บออมก็ได้เป็นเศรษฐี จากการทำงานที่สุจริต งานนั้นก็แบ่งไปทำบุญนะ งานสังคมสงเคราะห์งานนี้ก็ได้จากงานบุญงานกุศล เป็นบุคคลใจดีมีเมตตา เป็นผู้ชอบให้ความช่วยเหลือคนที่มีน้อยกว่า ทำให้ เพิ่มบารมีเสริมฐานะการเงินรายได้มั่นคงฐานะร่ำรวยเป็นเศรษฐี เกี่ยวข้องกับงานที่เป็นแพทย์หมอพยาบาลแพทย์ผ่าตัด งานนี้ก็ทำมายาวนานล้มลุกคลุกคลาน กับงาน เป็นคนที่มีสุขภาพดี เป็นทหารตำรวจนักปกครอง เป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญเป็นผู้รู้เป็นแพทย์ผ่าตัด เป็นผู้มีญาณอย่างรู้ ลึกลับ ค้นคว้าศึกษากับศาสตร์เร้นลับเก่าแก่ มีความสุขประสบความสำเร็จ อยู่ในมุมของตนเอง เป็นพ่อไม้แม่ไม้มีคู่ยากก็ไปพบใครก็ไปเจอแต่คนที่ มีคนรักอยู่แล้วการที่ประสบความสำเร็จในการ ทำงานบุญงานกุศลเป็นผู้ให้นะเป็นบุคคลที่ โสดสันโดษนะทำงานโดดเดี่ยวลำพังเป็นบุคคลลึกลับ เป็นบุคคลที่ มีลางสังหรณ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครอง ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปผ่านวันเวลาเข้าใจชีวิตมีเกิดก็มีดับ เป็นสัจธรรมของชีวิตเข้าใจรู้แจ้ง ไม่มีใครหลุดพ้นจากความตายทุกคนต้อง เกิดมาก็ต้องพบ พลัดพราก มีพลัดพรากก็ มีการกลับมาพบกันใหม่ ล้มลุกคลุกคลานอยู่ เช่นนี้ จึงเข้าใจสัจธรรมของชีวิต ชอบมันเพียรถือศีลสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตา มีญาณสัมผัส มี รางสังหรณ์สูง งานสำเร็จก็เป็นธรรมดาที่ ไปเจอบุคคลที่มันไส้อิจฉาริษยาแต่ไม่ได้ไปสนใจใส่ใจยังคงมุ่งมั่นกับการทำงานบุญงานกุศล เป็นบุคคลที่คอยตักเตือนให้ญาติมิตรได้ค้นพบว่า ทุกสิ่งนั้นเกิดและดับ แม้จะอยู่สูง เพียงใด ประสบความสำเร็จมากแค่ไหนก็ไม่มีอะไร นำติดตัวไปได้นอกจากความดี มีชีวิตสุขสงบ กับ การเป็นผู้ให้ เป็นผู้ที่ อยู่ใกล้กับ ความจริงของชีวิต และ ขยายผลงานออกไปว่า ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่บนโลกใบนี้ ให้มันเพียร ทำความดีเข้าไว้ นำติดตัวไป สู่ดินแดนอันไกลโพ้น ที่เร้นลับ ลึกลับ และน่ากลัว เข้าสู่ปัจจุบันชาติ แฮงแมน สามเหรียญ อัศวินถือเหรียญ สี่ไม้ หกไม้ เก้าไม้ ราชินีถือไม้ อดีตชาติเป็นผู้ ค้นพบสัจธรรมของชีวิต มาตักเตือนญาติมิตรบริวาร ให้มันเพียรถือศีลสวดมนต์ภาวนา ไม่มีอะไรนำติดตัวไปได้ นอกจากบุญกุศลและทำความดีเข้าไว้ จึงจะ พบกับ ความสุข ในบั้นปลายของชีวิต ขยายผลของความดีงามต่อไป เข้าสู่ปัจจุบันชาติก็เป็นบุคคลที่เรียนรู้จักการปล่อยวาง เป็นผู้เสียสละ การเงินรายได้ก็ได้มาจากการติดต่อค้าขายได้มาเล็กๆผสมน้อยก็มีการเงินพอเก็บออม ใช้ชีวิตพอเพียงโสดอิสระสันโดษสืบเนื่องมาจากอดีตชาติถึงปัจจุบันชาติ เป็นบุคคลที่อดทนสูง เป็นบุคคลที่ใช้จินตนาการสร้างสรรค์ เสียสละงานบุญงานกุศลนี้นำมาถ่ายทอด ต่อยอดได้การเงินมั่นคง มีธุรกิจเล็กๆของตนเอง เป็นบุคคลที่ถ่ายทอดจินตนาการกว้างไกลได้สำเร็จ เป็นบุคคลที่ยิ่งนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว ทำธุรกิจประสบความสำเร็จมีความมั่นคงที่ผ่านการล้มลุกคลุกคลานมายาวนาน อดทนทำได้รอคอยได้ กับงานเสียสละ งานบุญงานสังคมสงเคราะห์เป็นผู้ให้ เป็นผู้ปล่อยวาง เป็นคนสุขสงบ โสดสันโดษอิสระอยู่ในโลกส่วนตัวของตนเอง ได้เรียนรู้ศึกษาวิชามากมายวิชาแพทย์ วิชาเร้นลับ เป็นนักวิชาการ เป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญประสบความสำเร็จกับใช้กับการใช้สติปัญญาความสามารถตนเอง ประสบความสำเร็จกับงานรับราชการเฉลิมฉลองความสำเร็จกับงานที่ทำมายาวนาน ทำงานห้างร้านบริษัท หุ้นส่วนก็ประสบความสำเร็จงานนี้มีพลังในการทำงานเก่าแก่ที่ทำมายาวนาน ขยายผลด้วยพละกำลังการงานที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญก็ได้มีการงานเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นของตนเอง มีความเก่งสามารถในการงาน ได้รับ ยกย่องยกฐานะว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ต่อยอดเข้าสู่ อดีตการ ค่ะอนาคตการถัดไป The Emperor หนึ่งดาบ สองไม้ The Emperor หนึ่งดาบสองไม้สองเหรียญ สี่ เหรียญ สิบไม้ เก้าไม้ เข้าสู่อนาคตการถัดไปก็เป็นผู้มีบุญอำนาจบารมีด้วยความเข้มแข็งเป็นนักปกครองที่ดี เป็นพ่อเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นทุกอย่างแบกภาระไว้เต็มบ่าเป็นคนตรงไปตรงมา มีอำนาจบารมีที่ทรงสั่งสมมาตั้งแต่อดีตปัจจุบันเข้าสู่อนาคต เป็นผู้บุคคลเป็นบุคคลที่เข้มแข็งมีฐานะ ที่มั่นคง เป็นบุคคลที่พึ่งพาตนเองตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ชัยชนะได้มาด้วยการต่อสู้เป็นนักต่อสู้ที่เข้มแข็งพึ่งพาตนเอง จนเติบใหญ่ได้รับชัยชนะอยู่บนพื้นฐานของความจริงได้ติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลพบคู่ค้าสนับสนุน มีอำนาจบารมีประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงการเงินหมุนเข้าออกตลอดด้วยความเชี่ยวชาญชำนาญ รู้คุณค่าของการเงินที่เข้ามาทุกบาททุกสตางค์ การเงินนั้นหมุนเข้าออกติดขัดบ้าง ไหลลื่นบ้างก็รู้คุณค่าของเงิน การเงินนั้นก็มั่นคงต่อยอดต่อไปทำธุรกิจทำงานใหญ่ทำงานหามรุ่งหามค่ำทำกับผู้คนมากมาย ผู้คนมากมายมาสนับสนุนทั้งกลางวันกลางคืน งานนี้ก็ประสบความสำเร็จมีพลังเข้มแข็งในการทำงานเก่าแก่ เป็นคนทำงานใหญ่ ความมั่นคงปรากฏกับชีวิต คำแนะนำค่ะ The Empress ราชาถือไม้ The Sun เด็กถือถ้วย The Magician ราชินีถือถ้วย เด็กถือไม้ ด้วยบุญบารมีมีอำนาจบารมี เป็นทหารตำรวจเป็นนักปกครอง เป็นชาวต่างชาติต่างแดน ต่างถิ่นแดนไกล ใช้ชีวิตประสบความสำเร็จด้วยความตรงไปตรงมา ดำเนินชีวิตด้วยการเป็นพ่อเป็นแม่เป็นนักปกครองที่ดี มีความอบอุ่นเป็นผู้ให้ เหมือนพ่อแม่ปกครอง ลูกหลาน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีลางสังหรณ์ ประสบความสำเร็จกับชื่อเสียงเงินทองและเกียรติยศ ทำการงานผ่านออนไลน์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย ประสบความสำเร็จในการใช้ภาษาติดต่อค้าขายแคล่วคล่องว่องไวเชี่ยวชาญชำนาญในการติดต่อเจรจา มีความสุขอุดมสมบูรณ์เป็นผู้ให้อ่อนโยนและเป็นบุคคลที่น่ารักกับญาติมิตรประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงเป็นดาราศิลปินทำงานศิลปะ ได้รับการอุปถัมภ์เป็นยูทูบเบอร์ไปแล้ว มีความสุข มีความเชี่ยวชาญชำนาญและใฝ่รู้เรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสิ้นสุดเป็นเพื่อนสนิทกัลยาณมิตรกับผู้คนทั่วไป เป็นบุคคลที่ใฝ่รู้เรียนรู้มีวิชาการติดตัว เป็นบุคคลที่อบอุ่นเบิกบาน ด้วยไมตรีจิตมิตรภาพ เป็นความหวังกำลังใจให้กับญาติมิตร มีความสุขสดใสคิดบวก โลกสวย ประสบความสำเร็จมีเทวดาคุ้มครอง แคล้วคลาดปลอดภัยชอบหมั่นเพียรถือศีลสวดมนต์ภาวนา ไปไหนไกลๆก็ได้รับ การปกป้องคุ้มครองกับผู้ใหญ่ผู้น้อย ได้พบกับ คนรักที่เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลได้รับ ชัยชนะ ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวง มีความสุขเบิกบานกับชีวิต